ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ไอ้เจ้าผมยาว
ไม่ได้ขับจริง ไม่ได้ขับจริง
ขับทิพย์ ขับทิพย์
เอ้ย ขับทิปขับทิป
โดดไปแล้วไปแล้วสนุกไหม
สนุกไหมคะ บ๊ายบายหน่อย บ๊าย บายหน่อย
bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบาย เออ ขับไป ขับไป เออ วนกลับมา วนกลับมา เออ ขับทิป ขับทิป เออ จับมือเลยค่ะ เขาจับมือเลยค่ะ โอเคนะ
น่ารัก
คุ้มเลย คุ้มเงินเลยเนี่ย
เยี่ยมดิอุ้ยน่ารักจังเลยไหนคิ้วคิ้วอีกทีหนึ่งคิ้ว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 หวายช่วยไหมเนี่ย
อะไรคะ
ดื่มแบนค่ะ กินก่อนนอนเยอะๆนะคะเด็กๆ
โอเค
ตามมาที่ช่องปะปอน
เดี๋ยว
The Big Family นะคะ
อะไรคะ เออ กินให้ดูหน่อยอ่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ กินโชว์หน่อยค่ะ โอ้โห อื้อหือค่ะ